สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแบบนัดออนทัวร์นะคะ เราก็มากางเต็นท์อยู่ที่ไปรษณีย์เขาค้อที่เดิมนะคะคุณผู้ชมที่เคยกางเมื่อ3คืนที่แล้วนะคะ แต่เมื่อคืนนี้เราลองไปกางที่จุดกังหันลม จุดชมวิวกังหันลมเขาค้อนะคะ ตอนนี้บรรยากาศของไปรษณีย์เขาค้อก็ลมเย็นมากลมแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม หนาวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ นะคะพี่นัทก็ตอกสมอบกก่อนนะคะ วันนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์จุดเดิมนะคะ ที่เราเคยกางไปเมื่อวันก่อนนี้อะค่ะ เนี่ยลมแรงจริงๆค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เขาจะมีไฟโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะคะ แต่เราไปกางอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ พี่นัทก็กำลังกางเต็นท์อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเต็นท์ของเราเป็นเต็นท์เล็กนะคะ กางง่ายค่ะ นี่ก็จะเป็นที่นอนเครื่องนอนนะคะคุณผู้ชมเป็นผ้าห่มนะคะ แล้วก็เป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาของไปวางตรงนู้นเนาะ โอ้โฮ แบบว่าลมแรงที่สุดเลยค่ะพี่นัท ลมแรงมากจริงๆเอาวางไว้ตรงนู้นก่อน ตอนเช้าเนี่ยน้ำค้างลงแน่นอน เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวแมมเหยียบให้พี่นัทก่อน
แม่หันหัว
หันตรงไหนคะ
ไป
พอยัง โอเค
โอเคต่อ
เสื่อขาดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ เอาเต็นท์มาคลี่แล้วก็ ใส่อุปกรณ์นะคะคุณผู้ชม เปิดไฟให้พี่นัทด้วย เพิ่งรู้ว่าโทรศัพท์ก็เปิดตรงนี้ได้เวลาถ่ายวิดีโอ รู้สึกชำนาญ double เลยนะคะพี่นัท
เป็นฝึกสอนแบบที่จะทำ
<laughs>
กางเต็นท์3 วิครับ
<laughs> 3 วิเลยใช่ไหมแค่นี้ก็ได้เนาะ ลมแรงมากหนาวจริงๆค่ะวันนี้ ตอนนี้แบบง่ายมากสำหรับพี่นัทนะคะมากางบ่อยมากเลย ค่ากางเต็นท์สำหรับไปรษณีย์เขาค้อคนละ100 บาทต่อคืนนะคะคุณผู้ชมแบบกับพี่นัทก็เสียไป200 บาทนะคะวันนี้มีนักท่องเที่ยวมากางเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็เอาเต็นท์มาเองนะคะแล้วก็สำหรับไปรษณีย์เขาก็จะมีเต็นท์ให้เช่าด้วยเนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มที่นักท่องเที่ยวกลุ่มที่เขามากางเต็นท์คืนนี้แต่ว่าข้างล่างนี่คนเยอะนะคะที่จอดรถก็จะเต็มอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมโชคดีนะคะที่แหม่มกับพี่นัทยังมีที่จอดรถนะคะไม่งั้นแบบไม่แน่ใจเลยนะคะว่าวันนี้จะไปกางเต็นท์ที่ไหนดีนะคะเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะคะ
ไม่งั้นอะ เข้า รีสอร์ทแน่
<laughs> ก็จะพักรีสอร์ทนะคะแถวๆนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเพิ่มนะคะแต่ว่าถ้าเรามากางเต็นท์เราก็จะประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้ค่ะแต่เราก็จะไปเสียค่าใช้จ่ายค่าท่องเที่ยวค่ากินอาหารนะคะประมาณนี้เลย เพราะว่าอย่างปกติเนี่ยคือแบบแหม่มกับพี่นัทนอนที่ไหนก็ได้นะคะขอให้แบบมีห้องน้ำสะดวกแล้วก็มีปลั๊กไฟชาร์จแบตนะคะอย่างที่ไปรษณีย์เขาค้อเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะคุณผู้ชมเราก็จ่ายแค่คนละ100นะคะก็ทั้งอาบน้ำทั้งใช้ชาร์จแบตได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเสียบรูปนะคะ เอาดูอัน ไม่ว่า
อันไหนนะ นี่นะคะคุณผู้ชมพี่นัทก็ให้แหม่มเสียบรูเต็นท์ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ปรับทรงของเต็นท์ค่ะแล้วพี่นัทก็จะพี่นัทจริงๆพี่นัทบอกแหม่มว่ามีที่กันน้ำค้างอันใหญ่ไม่ใช่เหรอของเต็นท์ใหญ่ได้เอามาไหมคะ
โอ้หาย
อืมเพราะว่าอันนี้กันอันนี้เล็กไปนะกันไม่ได้ เนี่ยอันเล็กนิดเดียวเอง น้ำค้างแบบกระเด็นกระดอนเลยค่ะซึมเข้าไปข้างล่างเลย อันนี้ถ้าหน้าฝนแบบว่าไม่รอดไม่รอดเหมือนคุณผู้ชมมา คอมเมนต์ไว้แน่นอน เพราะว่าน้ำค้างก็ซึมค่ะน้ำค้างก็ซึมแล้วเปียกอะถ้าเราวางของไว้ริมๆนี่คือเปียกเปียกโทรศัพท์ได้เลย เพราะเรานอนเราไม่รู้ตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่จะ
โอ้เต็นท์เราพองมากพองตัวมาก โอ้ลมแรงมากเลยเราต้องตอกสมอบกไว้นะคะคุณผู้ชมถ้าเราไม่ตอกนี่ก็คือแบบว่า ปลิวแน่นอนนะคะ อันนี้พี่นัทเขาจะตอกไปบนเสื่อเลยนะคะคุณผู้ชมเสื่อจะได้ไม่ปลิวด้วยอะค่ะ โอ้โฮ พองมาก เต็นท์พองมากเลยจะลอยอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม พี่นัทขาสมอจะไม่โดนขุดรากถอนโคนเหรอคะ <laughs> โอ้ยดูดิคะแรงมากเลยลมกระเพื่อมเลยอะ เต็นท์กระเพื่อมเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> พองตัวเหมือนอึ่งอ่าง <laughs> เหมือนอึ่งอ่างเลยพี่นัท ลมแรงมาก เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ลมแรงมากเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ